สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาแกงหน่อไม้นะคะ แกงหน่อไม้ใส่ปลากา เพื่อนคะ ปลากาที่เราซื้อมานะคะ ทำทานไปแล้ว ลาบแล้ว ต้มแล้วนะคะ เราเหลืออีกส่วนหนึ่งนะคะ เนื้อประมาณครึ่งตัว เราจะมาแกงหน่อไม้นะคะ วันนี้จะแกงแบบอีสานค่ะเพื่อนนะคะ มีพริกแกงสดนะคะ ข่าตะไคร้ พริกหอมกระเทียมนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า เพื่อนเราจะปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านี้นะคะ อย่างอื่นไม่ใส่ค่ะนะคะ เรามาทำกันค่ะ ง่ายๆแป๊บเดียวเลยได้ทานนะคะ เพื่อนมาดูเครื่องแกงนะคะ มีพริก มีข่า ตะไคร้นะคะ มีหอมกระเทียมนะคะ เท่านั้น เพื่อนคะเรามาแกงกันนะคะ หน่อไม้เราต้มไว้จืดแล้วค่ะ หน่อไม้นี้เราไม่ทิ้งน้ำนะคะ เพราะว่าเขาเปรี้ยวไม่มากนะคะ เขาเปรี้ยวไม่มาก ใส่เครื่องแกงแกงนี้เราต้องใส่ปรุงรสให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ค่อยใส่ปลานะคะ เพราะปลาที่เรามาแกงเนี่ยเป็นปลาที่เป็นปลาเกล็ด ซึ่งเนื้อเนี่ยเขาจะสุกง่ายค่ะนะคะ เติมน้ำปลาร้าประมาณหนึ่ง ประมาณสามช้อนเลยค่ะเพื่อนนะคะ เพราะว่าเราเค็มด้วยน้ำปลาร้าเลยค่ะ น้ำปลาร้าเราต้มเอง เดือดพล่านแบบนี้แล้วใส่ปลาเลยนะคะ แกงทุกชนิดนะเพื่อน เราใส่ลงไปแล้วเนี่ย มันยังไม่ลงน้ำเรากดกดได้นะคะ แต่อย่าคนนะคะ คนโบราณบอกว่าถ้าคนแล้วมันจะคาวค่ะ นะคะ กดกดได้ค่ะ กดให้เขาจมน้ำ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆทำง่ายๆลองทำทานนะคะ หลังจากชมคลิปนี้แล้วนะคะ ปลาอะไรก็ได้ค่ะ เอามาแกงนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นปลาที่ตามที่เราทำนะคะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบ กดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์ พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะได้พบกับเมนูอาหารบ้านๆของเราอีก สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ